รางวัลดารานำชายขวัญใจมหาชนได้แก่ คุณเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขจากละครบ่วงหงส์ช่อง 3 HD ค่ะ
ขอแสดงความด้วยนะคะ แฟนคลับก็เนืองแน่น
รักที่สุดเลย
ไม่แพ้คนอื่นเลย
ยินดีด้วยนะครับ
นั่งไปจนแถวไปถึงแถวหลังสุดเลยคุณเจมส์ มีทุกรุ่นทุกวัยนะคะเป็นแฟนคลับ ยินดีด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับผมทางมายาชาแนลนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ต้อยแอกเนอร์ด้วยนะครับผมก็ ขอขอบคุณทางช่อง 3 ด้วยนะครับแล้วก็ป้าแจ๋วที่คอยสั่งสอนแล้วก็ ตบดูด่าอะไรให้เข้าที่เข้าคางมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับผม ยังไงและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณ ผลโหวตทุกๆผลโหวตนะครับคือจริงๆแล้วผมก็รู้ตัวแหละครับว่าตัวผมเอง ยังต้องพัฒนาหลายๆอย่างอีกมากเลยครับผมแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังคอยเป็นกำลังใจให้รอวันที่ผมพัฒนาให้ถึงจุดๆที่ ทุกคนมีความสุขได้สูงสุดครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องเจมส์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เมื่อกี้